กราบเท้าท่านผู้ว่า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  เอาใหม่ละกันนะ กราบเท้าท่านนายกกราบอกท่านผู้ว่ากราบวางขาท่านผู้ชมและกราบร่องนมของตนเองค่ะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
เดิน ประกวดเดินสายมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าเป็นนางงามเดินสายค่ะเดินสายไฟค่ะ ให้งานทั่วๆไปเลยค่ะ
ไม่น่าล่ะนะอ่ะมาจากไหนกันคะ หมายถึงวัดไหน
วันนี้ก็ได้ค่ะหนูอะไรค่ะ
อยู่ได้ทุกวัดเลยอ๋อพอดีว่าแดนเซอร์เขาติดงานปีใหม่กันหมดนะคะทำใจนิดหนึ่งก็แล้วกันวันนี้แต่ว่านี่สวยที่สุดแล้วนะคะ สวยที่สุดแล้วนะคะข้องใจอีกคนนึงค่ะ สวัสดีค่ะเชิญข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรอะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบาบาร่าสัพริดาสัตรานุกูลค่ะ อีกสักรอบไหมคะ อีกรอบไหมคะ20
ขอบคุณค่ะเห็นไหมคะสวยทุกคนแล้วก็มีความสามารถทุกคนเลยนะคะสำหรับแดนเซอร์สาวสวยของเอิญนะคะยิ่งคนนี้ถูกใจฝั่งโน้นใช่ไหมจ๊ะ อย่านะเขาชอบคนในเครื่องแบบนะคะ <laughs> อะไรนะ มองไม่ค่อยเห็นเลย ยังไงอะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย มีทิปด้วยอะ